เจมักไป
แม่ค้าขายอะไรบ้างครับเนี่ย
แม่ค้าขายขนมจีนน้ำยาพรุ่งนี้
ครับ หลักก็ส้มตำใช่ไหมครับ
ครับผม
วันนี้น่าจะหมดแล้วใช่ไหม
วันนี้เกือบน่าจะ
ได้อยู่นะครับโอ้มีหลายอย่างเลยพี่น้อง
แรงเต้นเคยแรงเด้
เก็บประกันด้วย
กลางเต้นนังคอเนี่ย
ระยอง
กัน
เดือนนี้นะเดือนตะบ้า
ครับมีส้มตำมีขนมจีน
ริ้วเลย โอ้น้องเอ็มเอ็มตัวไหนยังไงตัวไหนมึงลูก
มีทุกอย่างเลยนะครับ ป้าไฉไลรถช่องสิงคโปร์ แกก็ขายหลายอย่างนะรถช่องรถอะไร
ยังไงตัวไหนมึงไอ้ปุ๊กโตไอ้ปุ๊กลูกไอ้มันใหญ่นะมึงไอ้กี่วัน
มีหลายอย่างเลยครับ ส้มตำมะละกอส้มตำ
เจ๊ว่าเป็นการเรียนค่ะพี่อายุเท่าไหร่
ก็ยังไม่หมดนะยังอยู่ ขายช่วงเย็นเนี่ยคนชอบกินกัน
ไหนไอ้พี่สาวหนูอยู่ไหมอ่ะคนไหนไอ้คนที่ไปประเทศ
นี่ครับ เห็นแกตรงไหนก็ เรียกได้
ชื่ออะไร
เรียกซื้อได้นะครับ
ชื่ออะไรนะ
มีใครกินจากกล้วยไหมเนี่ยมันเหลืออยู่ไม่เยอะ
ตุ๊ไอ้อะไรนะชื่ออะไรนะ
เด็ก เข็มกินไหมเนี่ย นั่นไปหาตังค์มา
ไปขอแม่เองสิจ้า
อันนี้การทำ
ไส้จ้า
ไส้ไก่นะครับ
แล้วนั่นแหละกลับไปเอามา
อ๋อเขา
ไส้ไก่นะคะ
จะได้อยู่ หลายแก้วอยู่เหลืออยู่จะเอาไปเก็บแล้วเพราะว่าจะขายจะส้มตำมัน
ทำอย่างเงี้ยนะครับ ไส้มันอร่อยนะพี่น้องอย่าทิ้ง
ทิ้งแหละ
ถ้าใครไม่อยาก ไม่รู้อ่ะทิ้งหมด
ทิ้งหมด
ย่างอร่อยมากเลยมันหอม
วนๆกับขาไก่ไง
อร่อยมาก
อร่อยเหาะเหาะ
ไส้ไก่นะครับ
อร่อยที่สุดในโลกเลย
แซ่บอีหลีพี่น้อง
อันได้ตาจะจับปาก
<laughs> เขาด่าก็จับ
เหมือนจะเติมแป้ง
เอาทั้งตรุงเลย โดนแล้วจ้า เอาพริกสดไว้นิดหนึ่งนะให้เจตำเครื่องพริกเจเติบ แล้วแกก็รีบมาให้เจตำเครื่องแล้วมันก็ย่างลง
จะถ่ายจับใต้นะพี่อยู่ตัวต่อเลยอยู่ตัวแคมประตูอยู่ตัวจะจ้าเนาะ
โอ้ยจับตัวตรงอ้อเลยเหมือนนะตรุงนะ
มาทุบ
องนะแกโอ้ยจับตรงอ้อ
มันอยู่หมดเรา
มาแอมจับตรงอ้อเธอเหนื่อยโนโนโนเติบโน
กระเดิมกระเด้งถักมาใช่ไหมผมตุ้ยครับถ้า
kita
นายจี้เตอ
อาราตาเจเตอร์ลังองกีตาออกสงัดเลย
ได้เกิดมาสงัด
คนเบียดึง องก็ดึง
ทุกเตอประเดิมมันเด้งดารา
ทาราตาตอนนี้สิ่งที่จับเลยนะ
มันนี่ขี้มันครับ
ที่มันไอ้สะไอ้นั่นมัน
อะไรมัน
มาไปมักแล้วก็พันไปอ่ะ
นี่เรียบร้อยนะครับ เรียงตึกติดรอบ
จะสั่งนะ
ไม่ใช่น้ำตาลอันนั้นมา
นี่ครับอันนี้ส้มตำส้มตำก็มีนะครับ ไก่ย่าง ก็มี เนาะ ตอนเย็นอย่างเงี้ยขายดี มีทั้ง ลอดช่องขนมหวาน ส้มตำขนมจีน น้ำนะครับเฉากงเฉาก๊วยเนี่ยก็มี ช่วงเย็นๆเนี่ย วันนี้เหมือนฝนมันจะตกนะพี่น้องเนี่ย ดูเมฆ
ตกหรอกคน
ในทางนี้ก็ไก่นะครับส้มตำก็ต้องมีไก่ย่างนะครับ อันนี้ไก่เราก็จะย่าง ไก่ทำเรียบร้อยโอ้กว่าจะได้ไม่ใช่ง่ายเลยเนาะ
ใช่แล้ว
ต้อง ลวกถอนขน ไอ
พอซีเด็ก
อะไรอะชำแหละอีกโอ้โห
ไม่น่ากินเลย
กระเทินติ้งสรับเลยมั้ยนะ
ลุย
ติ้งสรับ แต่บระเองบระเนี่ยนาเองใช่
พี่เป็นคน
เค วลมันนะ
พี่เป็นคนชอบทำ
เควล หม ซีเปียพ่องเลยซีกปลาซีเปียพ่อง โอ้อร่อยเนาะ
กินทุกอย่างของหน้า
นี่บ้านนี้เขาขายไอ้เป็ดไอ้นั่นอ่ะ
เออ
เป็ดปักกิ่งอะไรนั่นอ่ะ
เดี๋ยว
ตัวมันเล็กๆอ่ะอร่อยมากเลยนะ
นั่นเลยเอาซื้อเอามา นั่นนะขนโถนขนนั่น
ใช่ โอ้มันจะมีไอ้นั้นมันจะมีขนหนาม
ใช่ชอบมากเลย
ถ้าใคร ถอนไม่เป็นนะไม่ได้กินเลยนะเป็ด
ใช่ คนได้กิน
ทุกวันนี้ เขาเลี้ยงอร่อยนะ เป็ด เขาเรียกเป็ดปักกิ่งอ่ะ เป็ดไอ้เป็ดขาวนั่นเลย
เอาเครื่องมักแล้ว
เอาเรียบร้อยนะครับ
จ้า
ที่นาย10 บาท
โอ้
20 บาท แล้วก็ซื้อบุหรี่ด้วย10
ก็พูด
บาท
เอาไปหยิบเอาเลยลูกบรีอยู่ตรงนั้นเลยพี่ฉีกแล้วนะลูก
อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ครับ เอาทีนี้เราจะหมักไว้ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวผมไปหมักให้
มัก โอเคดาลิง วีตูจูตี
นี่ครับ
เอามักอะไรจ๊ะกระเทียมไม่มีไม่ขอกระเทียมอยู่ตึ๊บ
เรียบร้อย ไอ้ลูกซอสปลาเขียวเนี่ย
ซอสปลาเขียวมีจ้ะ
น้ำมันหอย
มาเอาค่ะ
นี่ตอนนี้แม่ค้าก็ ลูกค้ามาเยอะเลยนะครับ ลูกค้าเริ่มเข้าแล้วช่วงเย็นๆอย่างเงี้ย แกก็จะไปหลายที่ช่วงเย็นแกก็จะมาจอดตรงนี้ ตรงโรงเรียนข้างโรงเรียนบ้านอโณทัยเนี่ย ข้างโรงเรียนเด็กๆก็เยอะฝั่งนู้นก็เล่นตะกร้อเล่นอะไรกัน